หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่แสนอร่อย ด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุนน้ำจิ้มที่กลมกล่อม พร้อมด้วยของทะเลที่สดวันต่อวันรวมทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อปลาปลาหมึก มีให้ท่านได้มาอิ่มกันอย่างไม่จำกัดเวลารวมทั้งน้ำดื่มน้ำหวานเพียงท่านจ่ายกันคนละ 239 บาท วันที่ 4 เมษายน 2567 นายกิตพล รัชตเมธานนท์ นายอำเภอเชียงดาว เป็นประธานนำส่วนราชการระดับอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แกนนำชุมชน ภาคเอกชน และเครือข่าย ภาคประชาชน ลงพื้นที่บำเพ็ญจิตอาสาบริเวณโดยรอบอ่างเก็บน้ำบ้านอรุโณทัย ตำบลเมือง ณ อำเภอเชียงดาว ในการนี้รองศาสตราจารย์ดรสัญญาสะสอง คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นำผู้บริหารคณาจารย์ เจ้าหน้าที่ นายกสโมสร นักศึกษา คณะกรรมการสโมสร นักศึกษา และทีมนักศึกษาวิศวกรสังคมคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้เข้าร่วมบำเพ็ญจิตอาสาเก็บขยะ และทำความสะอาดโดยรอบอ่างเก็บน้ำบ้านอรุโณทัยด้วย ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมคุณลักษณะจิตอาสาของประชาชน และกลุ่มเยาวชน เพื่อสร้างเครือข่ายประชาสังคมให้เกิดความเข้มแข็ง และเพื่อบูรณาการการทำงานขับเคลื่อนอำเภอเชียงดาวร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน และภาควิชาการให้เกิดประสิทธิภาพต่อไปเชียงดาวเคียงใจโมเดล มนุษย์คุณภาพสังคมคุณธรรม สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน